ดีค่ะแม่ภัคสวัสดี
เทือง Channel และ ทอง
ครับสวัสดี
ค่
มีสามดาว
ครับแม่พักครับสวัสดี
ะ
และทั้ง FC ทั้งบ้านนำเด้อค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ภัคสวัสดีครับ
แม่พักขอโทษหลายๆเด้อที่เด็กแม่บ่เข้างวดก่อนขอโทษ FC ทุกๆคนเด้อจ้ะ
ครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
แต่เก่ามันก็เข้ามาตลอด
แต่ว่าก็ถือว่าเขาอยู่ได้พ่อแม่ภัคได้บอกพ่อเที่ยงอยู่
แม่พักชัว
พ่อก็บอกพ่อเที่ยงอยู่ว่าขัน
มันมี 62กับ61จ้ะถ้ารุดเก่าเก่าบ่มาดีอัน61กับ62สิมาทันทีเว้าแต่ทางนอกจ้ะแม่บ่ได้เว้าทางในจ้ะ
มันหลุด
ครับ
แม่เว้าส่วนตัวกับพ่อเทืองนะคะแม่ก็ได้มา61ตัดสินใจ61ตัวเดียวจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกหนึ่งตัวเดียว
เพิ่นมาตัด62ออกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เครียดจนนอนบ่หลับพุ่นน่ะจนกินหนึ่งมันบ่ต้องกินข้าวพุ่นน่ะ
ค่ะ
จนต้องโทษเจ้าของพุ่นน่ะเฮ็ดเองบ่เข้า
ครับผม
เอาคุณแม่ฝันแม่พักฝันแนวไหนครับบอกสู่ FC ฟังหน่อยครับงวดวันที่หนึ่งนี่ครับ
โอ้แม่ฝัน น้อยเดียวนะค่ะ บ่าวแอมฝันแต่เพิ่นว่า80เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
แค่นี้ล่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงฮ้องบ่คะ
แม่นค่ะได้ยินฮ้องว่า80จังซี่นะซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าปกตินั่น
ให้เราห้องครับ
เพิ่นสิยกเลขยกเบอร์โซ่เลขโซ่หยังมื้อนั้นเพิ่นบ่ยกโซ่ได้แม่ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบัดนี้แม่ได้ตื่นขึ้นมาว่าเอ้าพ่อตาเอ้าคือฝันแนวนี้
ค่ะ เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงคือจังผู้เพิ่นเคยมาให้หั่นน่ะคือจังหลวงปู่เพิ่นเคยมาให้เลขนั่นน่ะจ้ะ เสียงเพิ่นน่ะนะแม่จำเพิ่นได้อยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่ให้เห็นโตเห็นหยังเพิ่นคือจังผู้เทื่อนะ
ครับ
คือผู้เทื่อนี่เพิ่นจะจับเลขยกโซ่ให้เลยนะ
ครับผม
แม่ก็ได้ตื่นมาก็เลยตี 4น่ะแม่ฝันแม่ก็ได้บอกว่าพ่อตาอ้าวพ่อตา เฮาคือฝันว่าเพิ่นบอกว่า80บัดนี้เฮามาถือลอตเตอรี่ว่าหันคือ008ค่ะว่าคือสิให้เลขตัวเก่าแม่ก็เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ถือสูตรคำนวณแม่ภัคอยู่แต่ว่าแม่ภัคก็บ่มักเดี๋ยวนี้
ครับ
แม่ภัคนั่นมัก92เม็ดเดียวข้างล่างเดียวนี่ใจแม่ภัคนั่นน่ะ
92เม็ดเดียวเลย
แม่นค่ะ
ครับเอาเพิ่มไปนำนะครับ92
แค่นี้ล่ะค่ะแม่ภัคมาเพราะว่าเด็กอันตัวนี้แม่ภัคเคยได้เงินบ่มัน
92กับ 80
หลวงปู่นี่เพิ่นเคยบอกเขาแม่นบ่คะ
เพิ่นก็บอกเขาตรงๆนะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะกูเทื่อกูที่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือตอนอัน28เพิ่นก็ให้ยกป้ายทะเบียนรถขึ้นให้เบิ่ง5328เด้อนะจ๊ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เพิ่นบ่ได้โซ่เพิ่นไม่แค่ว่า80ซื่อๆจังซี่นะจ๊ะ
ครับ
อ๋อเพิ่นฮ้องบอก
แต่ว่าแม่ก็ได้ยินเสียงเพิ่นจังซี่มันก็ถือหลายเทื่ออยู่จ้ะมันก็เป็นเงินอยู่หั้นนะชากูเทื่อกูที่นะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณแม่ก็8393 82แต่ว่าแม่สิเน้นไป593บนเด้อ
เรียกความฝันประทาสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
เอา
ค่ะ
เอาความฝันก่อนเนาะค่ะ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ถ้าฝันซากูเทื่อกูที่มันตรงเด้อค่ะบ่ต้องกลับเด้อค่ะ
เนาะ เอา ค่ะ
ค่ะมันสิแม่นดีๆแต่ว่ามันก็สูตรคำนวณแม่ภัคบ่ดีเพราะว่าแม่ภัคตั้งเลข
อ่ะจดสูตรคำนวณต้องให้บ่าวยามบรรลุได้ครับ
ค่ะตัวใด
ตัวไหนครับมีตัวไหนแน่
เอาสูตรคำนวณใส่กันแล้วว่ากับความฝันมันบ่หลาย
อ๋อค่ะ
ค่ะ เอาอัน สามตัวเนี่ยค่ะ
สามตัวสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าเด้อ
593จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว เอาก่อนเอาสวดนวดก่อน
ค่ะ
ครับ
เอาสามตัว
เพราะว่าแม่สิให้โตโตเน้นเพราะว่าโตเต็มบ่ให้ดอกค่ะให้พวกส่วนตัวเพิ่นจะได้โทรมาเอา
ครับ
สามตัวตัวใดก็แม่
593จ้ะ
93เพราะว่าให้พ่อเที่ยวไปมันมีสามตัวเนาะ
ให้แต่อันสองเจตังจ้ะเพราะว่าแม่คิดบ่ทันติ
ครับ
ครับ
593 583ไปจังซี่นะเพราะว่าแม่
ครับผม
3 5 8 3
จะ ระหว่าง83กับ93นี่แม่พักมักซ้ำกันหั่นนะจ้ะ
โอ้ครับ
ร่อง82เท่านั้นล่ะ
ลอง 82
เออตัวกันตัวหยังมันหั่นนะ
ครับ
แต่ว่าบักนี้สองคู่นี่แม่พักมักซ้ำกันสิตัดตัวใดตัวหนึ่งออก แม่บ่กล้าตัดเดี๋ยวมันเป็นคือจัง61กับ62จ้ะ
ครับ
แล้วอันนี้92
92ข้างล่างแม่ให้เม็ดเดียวค่ะงวดนี้
โอ้อันนี้คำนวณด้วยกันบ่คะ
แม่นค่ะสูตรคำนวณแม่จ้ะ เพราะว่าเด็กอยู่ใน10กว่าสูตรอยู่หั่น
92กับคำนวณ
แม่มักตัวนี้ค่ะ
80นี่เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
ความฝันตั้งสูตรคำนวณพร้อมจ้ะเพราะว่าแม่ตั้ง 8090 ค่ะ
โอ้ ตำกันเลยชนกันเลยครับ
ความฝันแต่ว่าตรงกับสูตรคำนวณ
เดี๋ยวจะเสร็จ
แม่นค่ะแต่ว่าแม่พักบ่
80
ค่ะ
ได้มักแม่พักก็ได้บ่ได้วงนะค่ะ
แต่มากก็คือ 92 แม่นบ่คะ
แม่มักพักมักตัวนี้
มัก 92
กับนี้ค่ะสูสีกันมักซ้ำกันตัดออกบ่ได้นะจ๊ะ คือ 82คือตัวรองซื่อๆนะจ๊ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวจังเบิ่งตัวเลขครับ FC ฟังแม่พักเพิ่นบอกกันเนาะครับ
ค่ะ คือ 80นี่มัน
เอาเอาหนีบเป็นแม่พักนะเอาหนีบนะหนีบได้เลยครับผม
ค่ะอันนี้นี่
บ่แก้แค้นนะอยู่บ่ว่าคือสิซัวแต่แม่พัก
ครับ
<laughs>
ซัวจะนอนบ่รับเนาะ
ได้ได้ได้ ครับเออ
เอกสองคู่หนึงจังไดจังเอาคู่เดียวมั่นใจหลาย
ครับ นะ อ่ะที่
80นี่เลขความฝันแม่พักเด้อค่ะฝันมาเพิ่นบอกว่า80จังซี่แม่พักก็บ่ได้เห็นโตเพิ่นดอกจ้ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือตรงสูตรคำนวณแม่พักอยู่ แต่ว่าแม่พักก็บ่ได้มากปานใดดอกแม่พักมัก92ล่างเม็ดเดียวจ้ะ ข้างบนนี่แม่พักคำนวณแล้วเพราะว่าระหว่าง4กับ5แม่พักว่าคิดว่ามันจะเป็นหลักร้อยแม่พักก็เลยเลือกเอา5นะจ๊ะเพราะว่าบางหันมันมาคู่เดี๋ยวมันมา6ค่ะ
ครับ
หลักร้อยเพราะว่าแม่ให้6หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็เลยสิวาง3ตัว593 583จังซี่นะจ้ะถ้ามันมามันสิเป็นลักษณะแนวนี้จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าระหว่าง93กับ83นี่แม่พักมักซ้ำกันสิตัดคู่ใดคู่หนึ่งก็บ่กล้าตัดหั้นนะจ้ะ
เสียดาย
อ๋อ
อย่ามันเป็นคือจังชุดก่อนนี่ล่ะค่ะ
จัดทีก็เสียดายน้อง
ครับ
ค่ะ
อย่ามันเป็นคือจัง62กับ61หั่นนะจ๊ะ
ครับ
เลือกเอาตัวเดียวนี่จ้ะ
ครับผม
แต่ว่าแม่พักมั่นใจค่ะสองคู่นี่คือตัวนี้มันเป็นตัวกันตัวหยังอยากเอาก็เอาหั่นนะจ๊ะ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ
ครับ
บ่ให้หลายดอก FC เปลืองเงินจ้ะ
ค่ะ
แหม ครับเอาครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ
ค่ะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเด้อค่ะอันผู้แม่คำนวณแม่ก็บ่จักหรอกค่ะ FC ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ
แคปหน้าจอไว้ครับ FC
ถ้าบ่ถือผิดหรือจังไดก็ขอโทษขออภัย FC ไปตรงนี้เด้อค่ะลองเบิ่งจักเล็กจักน้อยค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เอาขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ภัคเนาะครับ FC เนาะ
ค่ะ เรื่องแม่ก็ยุ่งยากนำพ่อหลายนี่ล่ะเฮ็ดเด็กก็บ่ค่อยเข้าอยู่ ค่ะแต่เก่าแต่หลังก็เข้าปั๊บเข้าปั๊บ
โอ้ยขอบคุณแม่ภัคหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC
ปวดหัวคือกันน่ะค่ะผู้คำนวณก็ดี
มาแอมเราชมกับทีมงานเนาะครับเนาะนี่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมครับ
แม่ภัคคร
ค่ะ
ขอบคุ
ับ
สวัสดีค่ะ
ณค่ะแม่ภาคขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่ภาคกับท่านผู้ชม ความฝัน8080ความฝันปะทะสูตรคำนวณค่ะท่านผู้ชมคำนวณเด็ก92 593 583ลอง82ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่ภาคเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ